การปฏิบัติตนต่อบุคคลที่เคารพ การยืน 1. ยืนสวดมนต์ ควรยืนตรงขาชิดกัน ประนมมือไว้ที่อก ก้มศีรษะลงเล็กน้อย แล้วสวดมนต์ เมื่อสวดจบ ยกมือที่ประนมจรดหน้าผาก ก้มศีรษะลงรับมือที่จรด 2. ยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ ควรยืนตรง ขาชิด มือทั้งสองข้างแนบข้างลำตัว หรือประสานกันไว้เบื้องหน้า ค้อมตัวลงเล็กน้อย แต่ถ้ายืนหน้าที่ประทับ ควรค้อมตัวให้มาก ไม่ควรเอามือล้วงกระเป๋าเสื้อ กระเป๋ากางเกง ไม่ควรเอามือกอดอกหรือไพล่หลัง 3. ยืนต้อนรับ เมื่อผู้ใหญ่ผ่านมาให้ยืนตรง ขาชิด หน้าตรง ปล่อยมือไว้ข้างตัว ไม่ก้มหน้า ถ้าผู้ใหญ่พูดด้วย ก็ให้พูดตอบด้วยวาจาที่สุภาพ และเมื่อผู้ใหญ่เดินผ่านให้ก้มศีรษะเล็กน้อย การเดิน 1. เดินตามลำพัง ควรเดินอย่างสง่า สุภาพ หลังตรง ช่วงก้าวเดินไม่ก้าวยาวหรือสั้นจนเกินไป ไม่เดินยกไหล่หรือแกว่งตัวไปมา หรือเดินงอข้อศอก ถ้าเป็นสตรีควรระมัดระวังให้สะโพกเป็นไปตามปกติ 2. เดินกับผู้ใหญ่ ควรเดินเยื้องไปทางซ้ายข้างหลังผู้ใหญ่ ทิ้งระยะห่างพอสมควร ด้วยอาการนอบน้อม ถ้าเป็นการเดินในระยะใกล้กับผู้ใหญ่ ควรประสานมือกันไว้เสมอ 3. เดินนำเสด็จ ควรเดินทางด้านซ้ายไม่เดินบนลาดพระบาทหรือพรมทางเดิน โดยทิ้งระยะห่าง พอฟังพระกระแสรับสั่งได้ยิน 4. เดินตามเสด็จ ควรเดินเบื้องหลังพระองค์ท่านด้วยความสุภาพ หน้ามองตรง ไม่พูดคุยหรือยิ้มทักทายผู้อื่น ขณะเดินตามเสด็จ 5. เดินเข้าห้องประชุม ควรเดินอย่างสุภาพ ผ่านผู้ใหญ่หรือผู้ที่นั่งอยู่ ควรค้อมตัวลงเล็กน้อย และระวังอย่าให้เสื้อผ้าหรือร่างกายไปถูกผู้อื่น 6. เดินเข้าไปในสถานที่เคารพ ควรสำรวมกาย วาจาให้มาก ไม่ว่าสถานที่นั้นจะเป็นของชาติของศาสนาใดก็ตาม ควรเดินอย่างสุภาพ ไม่ควรจับ เขี่ย บ้วน หรือทิ้งสิ่งของลงไปในสถานที่นั้นเป็นอันขาด การนั่ง 1. นั่งฟังเทศน์ฟังสวดมนต์ ในกรณีนั่งเก้าอี้ ควรนั่งตัวตรง ประนมมือไว้ระหว่างอก ฟังจนจบแล้วไม่ต้องกราบ แต่ใช้วิธีการไหว้แทน โดยให้มือจรดหน้าผาก พร้อมก้มศีรษะลงรับมือที่จรด ในกรณีนั่งพื้น ควรนั่งพับเพียบ ตัวตรง ประนมมือไว้ระหว่างอก เก็บปลายเท้า อย่าเหยียดปลายเท้า และตั้งใจฟังเทศน์จนจบแล้วกราบ 2. นั่งต่อหน้าผู้ใหญ่ ในกรณีนั่งเก้าอี้ให้นั่งให้เต็มก้น แต่หลังไม่พิงพนัก ตัวตรง มือวางประสานกันบนตัก ชาย ทรุดนั่งเต็มก้น เข่าแยกเล็กน้อย ส้นเท้าชิด ปลายเท้าแยกเล็กน้อย หญิง เมื่อนั่งลงให้รวบกระโปรงจากด้านหลังให้เรียบร้อย แล้วค่อยทรุดลงนั่งเต็มก้น หัวเข่า ส้นเท้า ปลายเท้าชิดกัน หลังไม่พิงพนักเก้าอี้ มือวางประสานกันบนตัก ในกรณีนั่งกับพื้น ควรนั่งแบบพับเพียบ น้อมตัวเล็กน้อย เก็บปลายเท้า โดยเบนปลายเท้าเข้าหาสะโพก มือประสานกัน 3. นั่งคุกเข่า ใช้ในกรณีเตรียมถวายบังคม หรือเตรียมกราบพระแบบเบญจางคประดิษฐ์ หรือเมื่อรับคำสั่งจากผู้ใหญ่ โดยนั่งตัวตรง วางก้นบนส้นเท้า ให้ปลายเท้าตั้งจรดพื้น มือทั้งสองจะประสานกัน หรือจะวางบนหน้าขาก็ได้ ชายให้นั่งท่าเทพบุตร หญิงให้